ก็ ที่ จุด Dine and Travel นะครับก็จะมีเครื่องดื่มนะครับแล้วก็
เฮ้ยมี กันแดดครับ
มีกันแดด มีเสื้อ โอ้
เอาไหนแรง
ที่นี่วันนี้นักท่องเที่ยวมาเยอะยังครับพี่
วันนี้เหรอคะ
ครับ
ถ้าเอาจริงๆไม่เยอะ
อ๋อ
ใช่น่าจะเงียบช่วงนี้ก่อนสงกรานต์
ครับผมขอบคุณมากครับ อ๋ออันนี้ก็จะมีจุดบริการ coffee นะครับ นี่นะฮะ นักท่องเที่ยวก็จะรอเรือที่ ตัวเองได้ ทำการจองไว้นะครับที่นี่ดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่า หรือว่าอาจจะมีทุกที่นะครับในเรื่องของการทำประกันนะครับก่อนที่เราจะออกเดินทางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับที่มา เที่ยวนะครับเพราะว่าที่นี่นะครับ มีหมู่เกาะที่สวยงามมากนะครับ แล้วก็ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ ใน นั่นครับผม เหมือนที่เราได้คุยแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าการคุยผ่านเพจนะครับก็คือเรือหางยาว100 บาทนะครับสปีดโบ๊ท300นะครับแต่พอเรามาถึง ตรงจุดนี้นะครับก็คือสปีดโบ๊ทก็101นะฮะแล้วก็ เรือหางยาวก็101เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆที่จะมานะครับก็อย่าลืมนะครับเช็ครายละเอียดให้ดีๆนะครับ
We don't want to be out drinking.
โอเคครับเดี๋ยวรอไปขึ้นเรือกันเลยนะครับผม